สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือก็คือเดือนแห่งความรักนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะอายก็เลยจะมาแนะนำกิจกรรมต้อนรับเดือนแห่งความรักกันค่ะ กับกิจกรรม Sweet time ไอ้ต้าวความรักนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยค่ะ โดยระยะเวลาของกิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ และก็จะอยู่กับเราไปยาวๆเลยเนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เลยค่ะ และเช่นเคยกับกิจกรรมนะคะ เราจะสามารถทำได้ที่ เอฟ สิบเอ็ด ภายในเกมค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องล็อกอิน ไอ ดี Garena ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงไอคอนขยับเข้าใกล้ไอ้ต้าวความรักกันนั่นเอง เออ ชื่อกิจกรรมนี่คือแบบว่ามีความมุ้งมิ้งเนอะ <laughs> ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมกันเนี่ย พอเราเข้ามาตรงนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เรากดลงทะเบียนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็คือการลงทะเบียนตัวละครในการที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ตัวละครที่เราจะสามารถเข้าร่วมเล่นได้เนี่ยจะต้องมีเลเวลที่ หกสิบ ฮงมุน สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ถ้าเกิดใครตัวละครไหนนะคะ เลเวลไม่ตามที่เขากำหนดเนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะคะ และถ้าหากเราเลือกตัวละครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะคะ ส่วนกิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรนะคะ ก็เช่นเคยอีกแล้วนะคะ ก็เป็นกิจกรรมทำภารกิจต่างๆนี่แหละ แล้วก็สะสมไอเทม ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นไอเทมช็อกโกแลตวาเลนไทน์เนาะ สะสมได้ตามจำนวนที่กำหนดนะคะ และเราก็นำไอเทมชนิดนี้เนี่ยไปแลกของรางวัลนั่นเองค่ะ แต่ความดีงามในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็คือผู้เล่นนะคะไม่จำเป็นต้องกดรับคะแนนในหน้าต่างกิจกรรมค่ะ เพราะว่าระบบนะคะจะอัปเดตคะแนนให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ไอมองว่ามันเลิศมากเลยค่ะ เพราะว่าไอเนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนนะคะ คงจะเคยแบบหัวเสียกับระบบ เอฟ สิบเอ็ด ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนของเกมมากๆเลยนะ และด้วยกิจกรรมต่างๆที่เคยผ่านมาเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะต้องแบบเข้ามากดรับแต้มเองบ้าง ซึ่งบางทีระบบก็ล่มบ้าง อัปเดตช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งในกิจกรรมนะ ก็จะชอบมีเวลาจำกัดไงว่าเออจะต้องเคลียร์ภารกิจแล้วก็ต้องรับแต้มให้ได้ก่อนเวลาที่กำหนดอย่างเช่นแบบต้องรับก่อนเที่ยงคืนต่อวันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งตรงนี้นะคะทางทีมงานเนี่ยก็ได้ตัดปัญหาส่วนนั้นไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาอัปเดตอัตโนมัตินั่นเอง เออ แล้วก็ไม่มีเวลากำหนดด้วยนะคะ ว่าจะต้องรับแต้มหรือว่าเคลียร์ภารกิจให้ครบก่อนเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้เนี่ยไอมองว่ามันดีงามมากๆเลยค่ะ แต่คะแนนที่ระบบจะอัปเดตให้อัตโนมัตินะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณที่ สิบ ห้าถึงสามสิบ นาทีเหมือนเดิมเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีเวลากำหนดไง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเลยค่ะ ส่วนภารกิจในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็บอกเลยว่ามีหลากหลายมากค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้จำกัดเวลาในการลงนะคะ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องซีเรียสเรื่องเวลาค่ะ ในภารกิจแรกเลยนะคะ ก็คือสำเร็จภารกิจรายวันในส่วนของ พี วี พี ค่ะ ถ้าเกิดเราสามารถสำเร็จตามที่เขากำหนดได้ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ภารกิจละ หนึ่งร้อย แต้มค่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นสำเร็จภารกิจรายวันค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราสามารถทำได้ถึงระดับที่ เจ็ด ต่อวันนะคะ ก็จะได้คะแนนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะรวมถึงระดับที่ ห้า ด้วยนะ ก็จะตรงนี้เลยเนาะ ภารกิจรายวันเนี่ยมันก็จะรวมทั้งในส่วนของจะทำ พี วี พี ควบไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำแต่ พี วี อี ลงดันเจียนก็ได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าทำครบ เจ็ด ระดับต่อวันเนี่ย ก็จะได้แบบว่าแต้มถึง สอง ส่วนเลย ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มค่ะ แล้วก็ส่วนภารกิจต่อมานะคะ ก็จะเป็นการสำเร็จภารกิจที่ไม่จำกัดจำนวนครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีทั้งสาย พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ด้วยนะคะ สาย พี วี อี เนี่ยก็คือเพียงแค่เราลงดันเจียนตามที่เขากำหนดนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมี สาม ดันเจียนตามรูปนี้นะคะ ทำสำเร็จครบทุกดันเจียน แล้วก็สแปมกี่รอบก็แล้วแต่เนี่ยจะสำเร็จได้ครั้งละ ยี่สิบ แต้มด้วยกันค่ะ ส่วน พี วี พี นะคะ เพียงแค่คุณเข้าร่วมพวก พี วี พี หกหก นะ ไม่ว่าจะเป็นลมหวน เมลูก้า หรือว่าจักรกลนาริวนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าร่วมสำเร็จก็จะได้รับครั้งละ ยี่สิบ แต้มเช่นกันค่ะ ซึ่งสองส่วนนี้นะคะจะไม่จำกัดจำนวนครั้งเท่ากับว่าถ้าเกิดใครขยันนะคะ จะสแปมกี่รอบก็ได้นะคะ ก็ทำไปเลยจ้า โดยเฉพาะในส่วนของสำเร็จภารกิจ พี วี อี ตรงนี้นะคะ สามดันนี้บอกก่อนเลยว่าเขาไม่ได้กำหนดโหมดการลงนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราจะสแปมรอบลงแค่มือใหม่ก็ทำได้นะ เออ บอกเลยว่าดีมากนะคะ แล้วก็ง่ายมากๆด้วยสำหรับโหมดมือใหม่นะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของรางวัลกันค่ะว่าเราสามารถใช้แต้มช็อกโกแลตนะคะ แลกอะไรกันได้บ้างค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะในหน้าต่างของซื้อแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจให้เราสามารถใช้แต้มช็อกโกแลตแลกได้เนี่ยอยู่ที่ สอง แพ็กเกจด้วยกันนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจ mini heart นะคะ กับแพ็กเกจบับบี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจแรกก่อนแพ็กเกจแรกนะคะ เขาก็จะมีของรางวัลตามนี้เลย ก็คือจะมีทั้งชุดแฟชั่นนะคะ มีพวกกล่องหินสถานะ คริสตัลหินจันทรา หินโซ ลูกแก้วมังกรสมุทร ลูกแก้วยอดนักรบนะคะ วิญญาณสหวา เหล็กแทชอน แล้วก็พวกอัญมณีกรุฮงมุนกับหินพิทักษ์ทะเลสาบนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีนะคะ เพราะอายคิดว่าหลายๆคนตอนที่เราจะใช้แต้มมาแลกของเนี่ยอาจจะชั่งใจว่าเออเราจะแลกอะไรดีนะคะ ควรจะแลกกี่ชิ้นกี่อย่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะคะเขามัดรวมมาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะ กดปึ๊กเดียวนะคะ ก็ได้ทั้งหมดตรงหน้านี้เลยค่ะ ซึ่งแพ็กเกจ mini heart อันนี้นะคะ เราจะต้องใช้ทั้งหมด ห้า พันห้าร้อย แต้มช็อกโกแลตนะคะ ในการแลกนั่นเองค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะมันจะมีระยะเวลา reset ด้วยนะคะ ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยจะ reset ทุกวันพุธเวลาเที่ยงคืนค่ะ reset ในครั้งนี้คืออะไร reset ในครั้งนี้ก็คือถ้าเกิดในอาทิตย์นี้เนี่ยเรากดซื้อแพ็กเกจนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถซื้อได้อีกนะคะ จนกว่าจะ reset ตามเวลาที่เขาบอกเนี่ย แล้วเมื่อ reset แล้วนะคะ week ถัดไปเนี่ยเราสามารถซื้อซ้ำได้อีกนั่นเอง เออ แต่ว่าเราก็จะต้องแบบสะสมแต้มเพื่อมาซื้อนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าเราสามารถซื้อแพ็กเกจนี้ได้นะคะ จนระยะเวลาหมดกิจกรรมนี้เลยค่ะ แต่เพียงว่าเขาจำกัดการซื้อนะคะ ก็คือสามารถซื้อได้เพียงแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่แพ็กเกจถัดมาเลยค่ะ ก็คือแพ็กเกจบับบี้ค่ะ แพ็กเกจบับบี้เนี่ยก็มีระยะเวลา reset เช่นกันนะคะ อยู่ที่วันพุธเวลาเที่ยงคืนค่ะ หลักการเดียวกับแพ็กเกจแรกอย่าง Pini Heart เลยค่ะ ก็คือเราจะสามารถซื้อแพ็กเกจนี้ได้เนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ทีเนี้ยในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขมากกว่านิดหน่อยค่ะ ก็คือแพ็กเกจนี้นะคะจะไม่สามารถใช้แต้มช็อกโกแลตซื้อได้ค่ะ แต่ว่านำมาเป็นส่วนลดราคา diamond ของแพ็กเกจนี้ได้นั่นเองอ่าโดยราคาแพ็กเกจตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน diamond ค่ะ และเราสามารถใช้ส่วนลดแต้มช็อกโกแลตเนี่ยลดราคาได้นะคะ โดยใช้แต้มช็อกโกแลตได้สูงสุดที่ แปดหมื่น คะแนนนะคะ หรือ แปดหมื่น แต้มในการลดราคาของ diamond ที่จะซื้อแพ็กเกจนี้นั่นเองค่ะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราใช้ แปดหมื่น แต้มช็อกโกแลตนะคะ ในการลดราคาแพ็กเกจตัวนี้เนี่ย เราก็จะสามารถซื้อแพ็กเกจบับบี้นะคะ ในราคาที่ สามหมื่นห้าพัน diamond ได้นั่นเอง หรือก็คือใช้ไปเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ เพราะว่ามูลค่า แปดหมื่น แต้มเนี่ยก็จะเทียบเท่า แปดร้อย บาทเลยนะคะ อ่า ถือว่ามันลดเยอะอยู่นะ แต่ว่าในส่วนนี้เราก็จะต้องแบบไปขยันลงดันหรือว่าลง พี วี พี เนาะสะสมแต้มเพื่อมาเป็นส่วนลดของราคาแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ส่วนของในแพ็กเกจนี้นะคะ ก็จะมีแฟชั่นอยู่สองแบบด้วยกันเนาะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นเซตหนุ่มในฝันนะคะ หน้าตาชุดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นเซตแอบฝันว่าอยู่เคียงเธอนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งสองเซตนี้นะคะจะใส่ได้เฉพาะเพศนะ อย่างเซตหนุ่มในฝันเนี่ยก็จะใส่ได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะคะ ส่วนเซตแอบฝันเนี่ยก็จะใส่ได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะคะ ส่วนไอเทมอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีพวกหินสถานะผืนดินพลังโจมตีบอสนะคะ แล้วก็หินสถานะฟากฟ้าแบบ critical ด้วย ซึ่งสองสีนี้นะคะก็จะเป็นแบบระดับตำนานนะคะ แล้วก็จะมีหินเปลี่ยนรูปขั้นสูง เกล็ดสีทอง ลูกแก้วมังกรสมุทรนะคะ แล้วก็มีกรุฮงมุนกับหินพิทักษ์ทะเลสาบที่สามารถเทรดกันได้ด้วย และนอกจากนี้ก็จะมีลูกแก้วดาวศุกร์ ดาวเสาร์ อังคาร พฤหัส พุธนะคะ โดยทั้ง ห้า เม็ดนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วขั้น ห้า ทั้งหมดเลย อ่า ดีงามมากเลยนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ได้ไอเทมระดับสูงที่เยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็แพ็กเกจตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้เพียงแค่อาทิตย์ละครั้งเช่นกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็บอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะคะ แต่เพียงว่าการใช้สิทธิ์ส่วนลดในการซื้อแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาจะไม่มีขั้นต่ำในการใช้คะแนนนะคะ ซึ่งก็คือถ้าสมมุติเรามีจำนวนช็อกโกแลตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต้มอย่างเงี้ย แล้วเราต้องการจะแบ่งว่าเออ ห้าพันห้าร้อย แต้มนะคะ ซื้อแพ็กเกจ Mini Heart หนึ่งแพ็กเกจเนาะ และเราอยากจะใช้เพียงแค่ สี่พันห้าร้อย แต้มในการเป็นส่วนลดของแพ็กเกจบับบี้อันนี้เนี่ย บอกก่อนเลยว่าถ้าจะทำอย่างนั้น แนะนำว่าให้ซื้อแพ็กเกจ Mini Heart ก่อน และค่อยใช้แต้มที่เหลือนะคะ มาเป็นส่วนลดสำหรับแพ็กเกจบับบี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจจะแบ่งครึ่งอย่างนั้น และเราเผลอซื้อแพ็กเกจบับบี้ไปก่อนเนี่ย หนึ่งหมื่น แต้มช็อกโกแลตที่เราเก็บไว้อะมันก็จะหักเป็นส่วนลดในส่วนของแพ็กเกจบับบี้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดแต้มได้ว่าเราจะใช้กี่แต้มในการใช้เป็นส่วนลดของแพ็กเกจบับบี้เนาะ เออ ในส่วนนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่แบบมีแต้มจำกัด แล้วก็แบบอยากจะแบ่งในการซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยในส่วนของแพ็กเกจนี้ก็บอกไปแล้วนะคะ เราก็จะสามารถใช้แต้มสูงสุดได้เพียงแค่ แปดหมื่น แต้มเท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดใครมีแต้มสะสม โอ้โห ขยันมากนะคะ มีอยู่แสนแต้มอย่างเงี้ย อยากจะลดไปแสนนึงก็ลดไม่ได้นะคะ เพราะว่าลดได้สูงสุดเพียงแค่ แปดหมื่น แต้มนะคะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าเกิดเราซื้อแพ็กเกจแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายของเราทันทีเลยค่ะ นี่ก็ตามที่ไอกดให้ดูนะคะ ของก็จะเด้งเข้ามาเรียบร้อยเลยทั้งเซตเลยนะคะ และก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเราอยากจะซื้อต่อก็จะต้องรอระยะเวลารีเซ็ตนะคะ ซึ่งก็คือจะสามารถซื้อได้ที่ week ถัดไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมตัวนี้เนาะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแนะนำกิจกรรม Sweet Time นะคะ ขยับเข้าใกล้ไอ้ต้าวความรักนะคะ เออ ถือว่าเป็นกิจกรรมต้อนรับเดือนแห่งความรักนะ เออ ประมาณนี้นะคะ และอันนี้เนี่ยไอก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยคือแบบดีงามมากด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมไปลงทะเบียนแล้วก็รับของกิจกรรมกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอายให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าเนี่ยอายจะมาอัพคลิปหรือว่าสตรีมเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อายก็ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ